สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ วันนี้คุณครูเนิร์ดจะพาเด็กๆไปเขียนตัวภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้จะเป็นตัวอะไรนะ แต่ก่อนเขียนน่ะเรามาทบทวนดีกว่าว่าเด็กๆเนี่ยรู้จักตัวภาษาอังกฤษอะไรแล้วบ้าง เรามาพูดพร้อมๆกันเลยเนาะ หน้าแรกตัวแรกเลยนั่นก็คือตัว A หน้าที่สองนั่นก็คือตัว B B B ผึ้งนะคะ ต่อไปตัว C C cat แมว ต่อไป D D doll ตุ๊กตา และแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็จะเขียนตัว E นั่นเอง E egg ไข่ เด็กๆเห็นไหมคะ E egg ไข่ ตัว E พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว E พิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆคะ ตัว E พิมพ์ใหญ่เนี่ย คุณครูเนิร์ดเนี่ย ยังไม่เคยพาเด็กๆเขียนเลยใช่ไหม เรามาเขียนพร้อมๆกันเลยดีกว่า เด็กๆลองดูก่อนนะ ดูก่อนนะว่าคุณครูน่ะเขียนยังไง ลากเส้นตรงมาหนึ่งเส้น เสร็จแล้วขีดเส้นข้างบนค่ะ 1 ขีดเส้นตรงกลางอีก 2 ขีดเส้นข้างล่างอีก 3 ตัว E น่ะเขียนง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ มีเส้นเล็กๆทั้งหมด3เส้น เราจะเขียนเส้นยาว1เส้น เส้นเล็กๆ3เส้น มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆเขียนพร้อมๆกัน1แถวเลยเนาะ เด็กๆจะได้ไม่เหงานะ มีเพื่อนๆช่วย เพื่อนๆเขียนพร้อมๆกัน ลากเส้น1เส้น ตึ๊บ ลากเส้นข้างบน ตรงกลาง แล้วก็ข้างล่าง ต่อไปเหลืออีก2ตัว ลากเส้นลงมา ตึ๊บ แล้วก็เส้นข้างบน1เส้น เส้นตรงกลาง1เส้น แล้วก็เส้นข้างล่าง1เส้น อันนี้ก็ด้วย เด็กๆเห็นไหมคะว่าตัว E เนี่ยของเราเขียนไม่ยากเลยใช่ไหม คุณครูคิดว่าเด็กๆนะสามารถเขียนได้นะคะ เด็กๆก็เขียนเองอีก2แถวนะ ต่อไปนั่นก็คือตัว E พิมพ์เล็กค่ะ ตัว E พิมพ์เล็กเนี่ยก็เขียนง่ายเหมือนกันนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆเราก็ขีดที่มันเป็น เส้นตรงนี้ ตรงกลาง จึ๊บ เสร็จแล้วเด็กๆก็โค้งไปข้างซ้ายค่ะ โค้งลงมา แล้วม้วนขึ้น อย่างนี้ มันคล้ายๆวงกลมอะค่ะเด็กๆที่เกือบจะสุดเห็นไหม แต่ว่าเราไม่ต้องเขียนเส้นปิดอย่างนั้นนะคะ เราเหลือพื้นที่ไว้ให้เขานะ เดี๋ยวมาลองใหม่ดีกว่า ตัว E พิมพ์เล็ก ขีดเส้นตรงกลาง1เส้น แล้วเราก็โค้งไปทางด้านซ้ายมือของเรา แล้วตวัดขึ้นมา ปุ๊บ ลองใหม่เนาะลองใหม่ ขีดเส้นตรงกลาง แล้วก็โค้งมาทางซ้าย แล้วตวัดหางขึ้นมา เหมือนจะปิดแต่เราไม่ปิด เราเบรกก่อนค่ะวันนี้อันนี้คุณครูเบรกแล้วเลอะเลยเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ขีดเส้นตรงกลาง ลากหมุนไปทางซ้าย โค้ง ตวัดขึ้น เบรก ทีนี้เด็กๆก็ลองเขียนเองอีก2แถวนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยเมื่อยมือ หรือว่าเขียนแล้วรู้สึกว่ามันเบื่อเนาะ เด็กๆก็เขียนครึ่งนึง อีกครึ่งนึงเขียนอีกตอนบ่าย หรือว่ามาพักระบายสีหน้าที่เด็กๆยังไม่ระบายก็ได้นะคะ ที่เด็กทำไปแล้ว อย่างเช่นตัว A มด B ผึ้ง ตัว C cat แมว ตัว D ดอตุ๊กตา แล้วก็ E egg ไข่นะคะ คุณครูให้เด็กระบายได้แค่นี้นะ หน้าอื่นอย่าเพิ่งระบายนะคะ ให้เราได้เขียนอันนี้ก่อนนะ ถึงจะระบายได้ จะได้ทำตามไปพร้อมๆเพื่อนๆเลยนะคะ และเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะ